ค่ะ
3 2อ่ะพูดถึงความร่วมมือครั้งนี้ค่ะช่อง
ไปค่ะ
3กับ M Pictures กับโปรเจกต์ทำหนังเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
ค่ะก็เริ่มต้นก็คือคุณดิวผู้บริหารช่อง3นะคะคุณดิวปิ่นกมลก็ได้คุยกับพี่ยอดนะคะว่า
ครับ
อยากจะจับมือกันทำหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ บังเอิญตอนนั้นก็คือคุณดิวมาถามแอนว่า แอนไม่ได้เล่นหนังมากี่ปีแล้วแอนบอก18ปีเขาก็เลยบอกเออก็ดีนะแอนลองกลับมาเล่นหนังไหมแล้วบอกโอเคได้ถ้าเกิดว่าคิดว่าแอนมีอะไรให้แอนทำได้แอนก็ยินดีแล้วเขาก็ เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่แอนแบบถูกใจแล้วกลับมาในรอบ18
ก็หนึ่งเลยคือความแอนเริ่มต้นจากหนังมาก่อนละครอยู่แล้วแล้วก็เล่นตั้งแต่เด็กแล้วก็หาแล้วก็จบที่ The Letter แล้วก็18ปีหลังจากนั้นน่ะก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเราก็รู้สึกว่าเออความรู้สึกเรามันก็คิดถึงอ่ะอยากกลับมาแต่ว่ามันก็ยังไม่มีจังหวะเรื่องที่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรื่องนี้มันดันเป็นเรื่องที่แบบ คนละมุมกับ The Letter อย่างสิ้นเชิงอะค่ะนึกออกไหมคนละสีเลยอะคนละรสชาติเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องอย่างเงี้ยต้องลองก่อนตายแล้วล่ะ
<laughs>
คือครั้งหนึ่งในชีวิตการเป็นนักแสดงแอนยังไม่เคยทำอะไรในทุกฉากที่เขาเขียนมาไม่มีฉากไหนที่แอนเคยเล่นในละครเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออท้าทายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
กับกลัฟด้วยเป็นยังไงคะเรื่องแรกเลยใช่ไหม
เรื่องแรกก็ คิดว่าน่าจะสนุกมั้ง <laughs> เพราะว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ คิดว่าด้วยเนื้อเรื่องมันเป็น comedy ด้วยใช่ไหมครับผมตัวเราก็ติดตามพวกหนัง comedy แนวสไตล์นี้อยู่แล้วเราก็คิดว่า น่าจะทำมาได้ครับผมจะพยายามครับ
หนังเรื่องแรกก็
ใช่ครับผมเรื่องแรกก็ต้องมาเจอกับพี่แอนเลยก็ตื่นเต้นมากๆเพราะพี่แอนเขาก็สุดยอดอยู่แล้วในเรื่องของการแสดงครับผมก็
ไม่เลยแอนก็บอกเขาแล้วว่าพอมาเล่น comedy เนี่ยเหมือนนับหนึ่งกับน้องเลยอ่ะ
อ่าจริงจริงจริง
มันเราไม่เคยเล่นเนาะอะไรแบบนี้แอนว่ากัฟก็ไม่น่าจะเคยเล่นที่ไหนอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเรื่อง comedy ที่สำคัญมันจะเป็นเรื่องของจังหวะซะส่วนใหญ่ครับผมเราก็ต้องซ้อมซ้อมเรื่องจังหวะกันดีๆครับ
เกรงไหมคะแบบมาเจอพี่แอน
เกรงครับเกรงพี่แอนด้วยเกรงบทด้วยเกรงทุกอย่างเลยครับตอนนี้
เมื่อกี้เขานั่งกับแอนแล้วเขาบอกก็จับแขนแล้วบอกพี่ครับผมตื่นเต้นมากเลยผมทำไงดี
ตื่นเต้น
บอกว่าเขาพูดอะไรก็ก๊อปปี้เข้าไปแล้วกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือรู้ว่าเขาแบบก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพิ่งเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเป็นคนทำงานได้ดีมากอยู่แล้ว
อืม โอ้โห
พี่แอนกดดันไหมพี่แอนเพราะมันเป็น
ค่ะ
comedy เรื่องแรกของเราด้วยแล้วคุณอาจจะจับตาว่าการกลับมาในรอบ10 กว่าปีของพี่แอน
เป็นยังไง
เออแอนว่ามันก็คงต้องแบบ ต้องเคาะกันพอสมควรน่ะเพราะว่าแอนก็แบบไม่เข้าใจกล้ามเนื้อตลกแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
นึกละครนึกหนังพี่ยอดออกใช่ไหมอ่ะเอออะไรที่คิดว่าแอนจะไม่ทำอ่ะมันจะได้ทำในเรื่องนี้หมดเลยอ่ะ
<laughs>
ค่ะ
จริงๆพี่แอนสามารถเอาในชีวิตจริงมาใช้ได้มาที่เล่นกับพี่อ้นที่เล่นกับเอกกี้
โอ้ยอันนี้ advance กว่านั้นเยอะอ่ะ คือขั้นสุดกว่าเยอะมากอ่ะ
ในหนังอะนะ
ใช่ใช่
แอนไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นกับอ้นเลยอ่ะอันนี้นั่นเบาไปเลยอะค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ไอ้พอพี่แอนเห็นบทแล้วรู้เลยว่าไม่เคยทำมาเลยในอะไรในชีวิตแบบนี้เลย
คืออ่านจบอ่านบทจบแล้วเนี่ยคือไม่มีฉากไหนที่เคยเล่นแล้วเลยอ่ะก็นั่งยังนั่งคิดว่าแบบเอาจริงเราเล่นได้เปล่าเนี่ย กลัวกลัวอยู่เหมือนกัน
ใหม่ครับใหม่
คือในเรื่องก็เป็นแบบเก่งเรื่องการต่อสู้ใด
เก่งมากแล้วก็เป็นแก๊งที่ character เพี้ยนๆหน่อยคือ character ไม่เหมือนคนทั่วไปอ่ะ มันเลยกลายเป็นคนประหลาดในหมู่บ้านอ่ะเป็นกลุ่มแก๊งประหลาดแล้วเจ้านี่ก็เลยดันเข้ามาในกลุ่มเรา
ใช่ครับ
ก็ไม่เบาอะไรเงี้ยแต่นี่ก็เดินตายมากก็เดินเข้ามาไงแล้วก็อยากขอวิชามากอะไรเงี้ย
ใช่ ตัวเราก็อยากจะมาขอวิชาอยากมาร่ำเรียนวิชาจากตัวพี่แอนครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เจอกันแล้วก็เป็นเรื่องราวระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมายเลยครับให้ติดตาม
ค่ะ แล้วเราก็ต้องมีไปซ้อมอะไรกันนิดหน่อยเนาะเรื่องบูเบอร์ลายบูอะไร
ถูกต้องครับ
ต้องยังไงบ้างคะพี่
เงี้ยซึ่งแอนไม่เคยเล่นบูเลย
เออ ฝึกต้องฝึกขนาดไหนคะเพราะว่าในเรื่องคือเราแบบเป็นปรมาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยแอนก็ถามเหมือนกันว่าแอนจะต้องไปฝึกขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ลายบูอย่างที่บอกค่ะไม่มีประสบการณ์เลยว่าจะหลบยังไงจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นพีเรียดด้วยอ่ะจะเรียกว่าพีเรียดเรื่องแรกในชีวิตก็ได้นะคะ
<laughs>
แต่เป็นพีเรียดยุคไหนเนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
ครับ
พี่แอนมันคือเป็นเรื่อง comedy ล้วนๆไม่ปนอย่างอื่นเลยใช่ไหมดราม่าไม่มีเลย
ไม่ควร ไม่มีนะ
ดูแล้วไม่เครียดครับ
ไม่เครียดเลย
ดูเพื่อไปเอาสนุกอย่างเดียวเลยครับ
แต่ดูหน้าพี่แอนเครียดนะ
เครียดนะ
แต่ดูแอนนะเครียด
ใช่ดูหน้าพี่แอนกังวล
คือแบบ สีหน้ากังวลพอสมควรเนี่ย
ใช่แต่แอนว่า character มันแบบ
น่ารัก character น่ารักครับผม
เออมันแบบอะไรของเธออะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า
ใช่ใช่
ตอนที่อ่านบทมียิ้มไหมคะพี่แอนว่าแบบอุ้ย
หรือคิดไหมว่าฉัน
คือฉากแรกแอนก็แบบเอาแอนอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออก
<laughs> ใช่ใช่
พี่แอนเคยคิดไหมว่า
ว่า
ฉากเปิดก็พีคแล้ว
ฉันต้องมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ
เออแอนถึงจุดที่แอนจะต้องทำทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าตายอย่างสงบแล้วอะ นึกออกว่าคือแบบหลังจากนี้แบบปิด job ทางการแสดงไปเลยคือหมายความว่า
<laughs> ทำทุกอย่างแล้วใช่ไหม
เออเหมือนทำครบทุกอย่างแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของกลัฟเป็นไงบ้างกับกลัฟในเรื่อง
ของผมใหม่ครับถือว่าใหม่ใหม่มากๆเลยก่อนหน้านี้ได้เริ่มลองเล่นละครเรื่องแรกไปแล้ว แล้วก็ได้เริ่มภาพยนตร์เรื่องแรกอีกก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากๆก็ตั้งตัวไม่ค่อยทันครับ
ก็ยังถามเขาว่ามีคิวมาให้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ยังมึนๆงงๆอยู่แต่ก็นั่นแหละครับผมแล้วก็อยากจะลองลองเล่นภาพยนตร์ดูสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างในวงการบันเทิงที่เราอยากจะลองทำด้วยครับ
พี่แอนเขาให้ความสบายใจเรายังไงบ้างทำให้
เลิก
โหเยอะครับ
เราไม่เกรงหมายถึงว่าไม่เกรงไม่แบบ
เออใช่พี่แอม
คือตอนแรกที่เจอผมจำได้ว่าผมเนี่ยเกรงพี่แอนมากแต่ว่าพี่แอนนี่ดีมากคือจะคอยแบบพยายามชวนผมคุยชวนแซวผมหรือว่าพยายามเล่นกับผมอะไรเงี้ยเพื่อจะได้แบบเราจะได้เออใช่
แซว ละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมพี่แอนต้องชวนวิ่ง
ละลายพฤติกรรมกับพี่เขา
เออชวนไปวิ่งไม่คนละมุกกันเนี่ยเจ
ต้องชวนวิ่ง
คนละมุกกัน
อ๋อคนละคอร์สกับคนละคอร์สกับเจมส์จิ
คนละเรื่องคนละเรื่อง จริง
อันนั้นก็คนละเทคนิค
ใช่
อ่า
ลักษณะนี้ต้องไปอีกเทคนิคหนึ่ง
ใช่
เออ
อัน
มี
เดี๋ยวนะ
นี้จานด่วนเลยไหมครับเรื่องนี้
อันนี้ต้องจานด่วนนิดนึงแล้วเราต้องสนิทกันให้เร็วๆนะ
ใช่เพราะว่าด้วยความเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับมันก็จะรวดเร็ว
เทคนิค
ใช่
ค่ะ
มีเทคนิคอะไรไหมคะพี่แอนที่แบบคิดไว้ว่าเออเราจะละลาย
ต้องมาสนิท
ไม่
พฤติกรรมกันหน่อยนะ
กับน้อง
ได้เดี๋ยวนางรู้ตัวก่อน
<laughs>
แต่เสร็จแอนแน่แอนบอกเลย
กราฟคือแบบพี่แอนเขาเวลาแสดงอ่ะเขาจะเล่นจริงทุกอย่
แอนแน่
ครับ
จริงอะไรจริง
ได้ครับ
กลัวไหม
ดีเลยครับตบจริงก็ดีครับผมจะได้เจ็บจริงนะครับ
แต่เขาก็ตบจริงทุกคนจริงๆนะ
อ่า
ได้ครับสบายมากครับ
แล้วเขาไม่ยั้งด้วยนะ
ไม่ยั้งเลยเหรอครับ
อ้าว
เหงื่อไหลเลยเหงื่อไหลเลย
อะไรวะ
เหงื่อแตกเลยครับ
เอาเหงื่อแตกเลย เหรอครับอย่างเงี้ย
นั่นครับ
เออ
ลองเคยปรึกษาพี่เจมส์จิไหม
เฮ้ยหากระดาษทิชชู่ไว้หน่อยดิ
ไปปรึกษาเจมส์กันเลย
อะไรนะครับ อ๋อปรึกษาพี่เจมส์ใช่ไหมครับได้ครับเพราะว่าเรื่องล่าสุดก็กับพี่เจมส์มาใช่ไหมครับ
เออ กับพี่เจมส์
ว่าพี่เจมส์โดนอะไรมาบ้างตอนเล่นกับพี่แอน
ได้ครับ
ได้วิชาไปเยอะเลยแหละนี่ที่คุ
เออ
<laughs> ครับ
ย
จะเริ่มถ่าย
แต่พี่ก็เองก็ฝากว่าเองก็อยากได้ประสบการณ์จากน้องเด็กเหมือนกัน
อืม
แบบรุ่นเด็กแบบประสบการณ์เขาเป็นยังไงอยากเล่นกับเขาอยากรู้ว่าเขาเล่นออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แปลกมากมันเป็นถึงเราจะแบบดูแบบเราเหมือนคนละเจนเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าแอนว่าเรื่องเนี้ยทุกคนจะมองข้ามเรื่องตรงนั้นไปเลยอ่ะมันจะเป็นแบบเรื่องราวมันจะพาเราไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าการทำงานจะต่างจากเมื่อ18 ปีที่แล้ว
แอนว่าน่าจะต่างโอ้โหโทนเรื่องแบบ แอนว่าแอนต้องตายอ่ะแอนว่าแอนเห็นแล้วแอนต้องตายอ่ะ
ครับ
แล้วบอกเขาก็ขอเลยว่าไม่ใช้ stand-in เลย
อืม
อ๋อเล่นเองทุกอัน
เล่นเอง แต่เนี้ยก็เดี๋ยวดูเขาของเขาก็จะมี part เขาที่ทำอะไรหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับผ่านก่อน
เนี่ยแต่งตัวเป็นแบบว่าฤดูเมืองหนาว
พี่แอนเล่าไปก่อนเหงื่อเต็มเสื้อดูนะเหงื่อ
แค่สัมภาษณ์ก็เหงื่อแตกแล้วแสดงจะไหวไหมลูก
พี่แอนมีโอกาสได้คุยกับพี่ยอดบ้าง
คุยค่ะ
พี่ยอดเป็นไงบ้างพี่ยอด
ตอนแรกพี่ยอดเขาก็กลัวว่าแอนจะไม่กล้าเล่นกับบทแบบนี้เพราะว่า บางคนเนี่ยจะไม่เคยเห็นแอนทำอะไรนอกกรอบเหมือนแอนจะค่อนข้างเป็นนักแสดงที่เรียบร้อยหรือแบบได้เล่นอะไรที่อยู่ในร่องของดราม่าโรแมนติกละครรักอะไรเงี้ยพอมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแอนจะแบบ จะเปิดใจเล่นหรือเปล่าเห็นเขาพูดนะคะพอแอนเห็นบทแอนก็บอกเขาเลยว่าถ้าพี่กล้าเสี่ยงกับแอนแอนก็กล้าลอง
มีอันไหนที่เราบอกว่าอันนี้แบบเบาๆหน่อยไหมหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีค่ะแอนบอกแอนอยากเล่นทุกฉากเลย
จัดเต็มครับ
จัดเต็ม
พี่ยอดมีของไหมคะพี่แอนว่าแบบ อันนี้แบบขอเลย
มีเขาตอนเขาก็มาหย่อนหย่อนถามมาแต่แอนพูดเลยว่าแอนเล่นเองทุกฉาก
โอ้
ยกเว้นบูที่แบบโหต้องล้อเกวียนมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะอะไร
stand-in
<laughs>
เงี้ยไม่สามารถอะไรเงี้ย
อันนี้ได้ลองเวิร์กช็อปเลย
ครับ
เร็วๆนี้นะ
ได้ครับเร็วๆนี้ครับผม
รอคิวเขาอยู่ค่ะ
อ้าว
รอฮอต
โอ้โหพี่ยอดก็ดันก้าพี่รอถูกครับ
กดดันตัวอีก
น่าจะ
เอาเป็น
ครับ
เริ่ม
ว่าจะได้ดูปีนี้หรือเปล่าต้องถามคนนี้
อ่าต้องถามผู้จัดการครับผม
แล้ว อาจจะนี่จะเริ่มถ่ายทำประมาณไหนคะแผน
กับ
ประมาณนั่นแหละเดือนถึง2 เดือนนะครับเร็วๆนี้ก็น่าจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็อย่างที่ได้พี่ๆเขาได้บอกไปข้างในนะครับว่าได้รับชม น่าจะปีนี้
ต้องปีนี้
ครับผมพยายามจะให้ได้รับชมปีนี้กันครับ
ฝากหน่อยพี่แอนละคร
ก็ ฝากบัวผันฟันยับนะคะเป็นหนังในรอบ 18 ปีของแอนที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่รู้จะได้เล่นอีกแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็ฝาก ส่วนผสมของความเป็นเจนรุ่นแอนกับรุ่นน้องกลัฟนะคะที่จะต้องมาอยู่ใน production เดียวกันนะคะแล้วก็รับรองว่าทุกคนที่ดูหนังเรื่องนี้มีความสุขกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ
ครับผมก็ฝากบัวผันฟันยับด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง story อะไรหลายๆอย่างระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับผมภายในเรื่องบัวผันฟันยับนะครับรับ รองว่าสนุกแน่นอนครับเพราะพี่ๆทุกคนก็เต็มที่มากๆเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า ขอถ่ายภาพ
เดี๋ยวขออินเสิร์ต
ครับ